บายดีพี่น้อง
น้ำตกตอนมานะ
เป็นหยังคือสิตกสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องสลาคือเก่า ยามเช้าๆอยู่เฮือนน้องมินนี่ สบายดีปะลุง
เปิด นุ่มก่อนบายที่ตาลุง
อีหยังในเฮือนเจ้าน่ะ
พี่
ขี้หยังอะน่ะ
หญิงว่า
อ้าวจงใส่งัวตัวผู้มันสิกินหมังย่อมว่านนี่น่ะลอย <laughs> งัวขึ้นมาขี้มาเหี่ยวใส่เฮือนเพิ่นบังแหน่ เจ้าของบ่อยู่ <laughs> แต่อยากงัวอีหลี
หัวอะไรนะ
อย่าเฮ็ดกันกันฮู้แล้วสิเฮ็ดหยังใส่มัน บ่
ช่วยช่วยให้สาระ
ยามเช้าๆอยู่ บ้านน้องมินนี่พี่น้อง
งอกคือเพื่อนเจ้าบ่
มันว่าเฮือนขี้ร้ายทั้งขี้ทั้งเหี่ยวใส่เลย
เขาบ่สนครับ
มื้ออื่นก็สิเป็นบุญบ้าน นาห้อยปังพี่น้อง หมอลำเรื่องเนาะ สิมาเบิ่งอยู่หรอย
มาเบิ่ง
ไผสินอนเฮือน
ประเทศมาอยู่ บัตร
โอ้ยพระเทนเฮงก็มาแหละ พังๆเพิ่นประกาศหยัง เออเพิ่นสิตกแต่งศาลา หม้องในตลาดนั่นเด้พี่น้อง
ตลาดไทย
ตลาดหม้องเราผ่านมานั่นเด้
ตลาดบ้านตั้ง
โดย
สาลา
อิหยัง
สาลา
ก็ศาลาในหม้องเขาขายของนี่
สาลา
ไปเบิ่งในตลาดมาเต็ม ร้อยจะมาตลาดบ่
ด้วย
เก็บ
กินน้ำตรง
กันไปเนาะ ให้คนมาสิหลายๆก่อนเนาะ
ยังบ่มีคนซ้ำมีแต่คนขาย
<laughs> คนขายคน
ไปแล้วแม่ลอยเจ้าเป็นคนบ้านปังไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้า
เด้อ
จะบอกอยู่เลย สบายดีพี่น้อง
เนาะ
เกิดเหตุที่บ้านปัง ร้อยหายใช่ไหม
บ่
โอ้ยงัวขี้เต็มเฮือน
ทั้งขี้ทั้งตด
มาเซ็ตลงมาแม่
มันสิเดือด ไม่แค่ลงมาสู่ข่อยเด้อ
พอมาชูหยังไอ้แคทสิลงไปเฮ็ดเวียก
บ่
รวม
ไอ้แค่จะเป็น
เป็นแม่หญิงก็เฮ็ดคือกัน
แม่นบ่บัดนี้
อย่าเก็บถิ่มติว่าแล้วก็อยากได้ อยากได้พอเก็บถิ่ม
ไปจังหวัดย่างอยู่เลยเนาะอยู่ในเฮือนอันหนึ่งเนาะ
จังหวะ มาต่อตลาดพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านปังบ้านนาห้อยปัง ตลาดยามเช้าๆเนาะ
เท่าไรจ้ะเท่าไรนี่นะ พ่อใหญ่อันเท่าไรดิ สักครู่มีหลานเดียวนึงบ่ปะ เงินกีบเจ็ดพัน
ก็มีหาบาทอยู่เลย
แพ็คห่อใหญ่
บาทหนึ่งก็บ่มี
นี่นะมันขึ้นราคาเออชาเจียวมันขึ้นราคาร้อยสามห้าบ่ได้เอามาเอาแต่โอโมกับอีซียังราคาร้อยสิบ เอามา เอาเวอร์
มื้อนี้
จังหวัดบาทใช่จ้าบ่
มื้อนี้
ตัวร้อยสามสิบห้านะ
คนบ่หลายพี่น้อง
เจียวมันขึ้นราคาแล้วบ่
สงสัยมันเป็นนำฝนอยากตก
เจียวนี่มันห้าร้อย
ร้านก็บ่หลายปานใดคนก็มาก็บ่หลาย จนได้ใช้ผ้าตั้ง ย้านฝนตก ไปทางใดบัดนี้
มินี่อยากกินลูกชิ้น
อยู่ไสเลย ไปไปย่างๆ
กินเลย
เป็นหยัง
เย็น
ลูกชิ้นหยังอะน่ะลูกชิ้นเหลือง
บริการเองลูก
<laughs> บริการเองอีก เท่าใดอะน่ะ
เก้า พี่
ซาวบาทบ่
ด้วยละนอน ขวดอะไร
กล้วยหอมเรียกกล้วยหอม โอ้ยหมดนอนละสามห้าบาท
ปีอะไรปี
หยัง
สามสามบาท
ปี ซื้อไปเฮ็ดหยัง
แกงไก่
อืม เอาโลดแหล้วอยากอะ
เอาสามสิบยังอร่อยสามสิบ ใช่ลูกไอ้เรื่องเราเอาหาน่ะจุนจะตายเงี้ยนี่จุนโอ๊ยเชไปเชไป
ป้าผัดปลาเรา
จะพังคลองหามันจะพังคลองจุนจะตายเลย
อืม
ขอสิสามสิบเลย โอ้ละสิบบาท
อันนี้สิบบาทนะ
เออโหสิบบาทกองกองละสาวนี่ เลยบ่ได้ไป
กองกองกองละเช้า เอาตัวใดเลย
<laughs> เอาโลดแหล้วอยากได้เท่าใดก็
เออเออเออ
หัวใหญ่ก็สิบบาทว่าไม่ใหญ่
เออโหละสิบบาทสิบบาท
ซื้อหัวปี ไปแกงใส่ไก่พุ่นว่ะ
เปล่าเปล่า โอ้ย ชื่อหยังมาชื่อหมูหุ้งนี่ เอ้ยลงมาแล้วว่านะ ลงมาแล้วว่า ว่าบ่ทันได้ขายเด้อ
ร้อย ยืนอยู่เฮ็ดหยังอะน่ะ
เป็นมุนเนาะแต่ก็เลยสีมาตั้งแคบมันเลยว่า
แม่นบ่ ใช่ว่าหมอลำเรื่องสิตั้งในนี้ซะ
เขาอยู่ไหนหมอลำเลืองบ่
เขาเจ้าก็ย้ายออกหรอก เลิกเสื้ออยู่พี่น้อง
มันจังคักเนาะ
เจิดจ้าบ่
ฮะ งามน้อย
เอาเราได้อยากเอาสีหยังกันนะ
ตัวแน่
เอาสีแดงนี่ โอ้ย สีอย่างแรงเลยสีแดงเลย
นี่มันยุก
<laughs> ยังบ่แล้ว
มันจะเอาเอาตัวได้กับตัวนี้บ่
ที่รถหาบ่
มาเอาสองตัวเลยบ่
เออคันร้อยสามสิเอา
เอานี่
มันใหญ่บ่
ขายตื้นให้
เออต้องอยู่
บ่บ่ได้จักกิ๊บ
<laughs> บ่ได้จักคลิปเลยเพิ่นว่า
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
นี่
อ้าวคือบ่แบ่งซาวตอนนั้นเขาทอนให้อยู่
บ่สิไปให้ค่าไก่ ยามันบ่มีเงินทอน
ไป
ตัวนี้เขาใส่
อืมปล่อยหมู อิหยัง ตัวใดตัวนี้เออมันก็อันเดียวกันเด้
ตัวนี้ได้ร้อยสามตัวนี้มันสี่ร้อยห้าสิบ
เออ อันเดียวกันแต่เพิ่นเขาเจ้าสลับกันห้อย
ไม่ได้หมอเอาบ่
อือเสื้อผ้าหลายเนาะร้านนี้เพิ่นมาประจำ
หมอเอามาสุดบ้าน
มันน้อยลูกปะ